ทุกคนมาดูคนหล่อแล้ว อุ้ยทำไมหล่อไม่พูดไม่จาอย่างเงี้ยเนี่ย ดูดิว่าแม่เรียกจะขานเปล่าแพนด้าครับ ด้าครับ อุ้ยทำไมวันนี้พี่ด้าหล่อจังเลยลูก หล่อหล่อไหมครับ หล่อไหม หล่อไหมคะทุกคนมาดูซิด้าดิพี่ด้าหล่อไหม หล่อไหมลูก พูดดังๆนี่หล่อไหม หาว หล่อปะ หล่อปะ ไม่หล่อเลยง่วงนอนค่ะทุกคน นั่งง่วงเหรอลูกนะ นะ หูบินแล้วทุกคน หูพี่ด้าจะบินแล้วทุกคนหูพี่ด้าจะบินแล้ว เออไม่พูดแม่จ้าเลยเขาง่วงนอนนะคะทุกคนพอดีแม่แม่กวนพี่ด้าเหรอ เนาะ เออ <laughs> อดนอนโอ้ยสองหาวเอาให้ครบสามหาวเร็ว เอาให้ครบสามหาวเนาะเนาะเออพยักหน้าด้วยค่ะ คนหล่อ คนหล่อขอนอนกลางวันก่อนครับ ครับ เนาะ